เมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุถุรัตนังพุทธสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุถุรัตนังธัมมัสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังปุถุรัตนังสังฆสมังนาทิตัสมาโสติ ภวันตุเต จนิตุขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาตานันตตันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุกาจันตุเทวตาคตา พุทธาภละปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพะโส สัพพมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
สาธุ ประยุรวงศาวาสโอกาสนี้งามวิถีเกื้อหนุนบุญญานุสรณ์ คณะสงฆ์สาธุชนมงคลพรประนมกรสาธุอนุโมทนา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ซึ่งมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมดิลก เป็นต้นได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์เป็นสิริมงคลใน งานสมโภช ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้แทนสาธุชนตามลำดับ สิบแปด ท่านนะครับ น้อมถวายเครื่องไทยธรรมครับ ลำดับที่หนึ่งขอเรียนเชิญแม่ชีทองสุขนามเจ็ดสี ลำดับที่สอง ขอเรียนเชิญท่านยุพาทวีพัฒนกิจบวรครับ ท่านที่สามเรียนเชิญคุณสรุพลเสวตสรณีครับ ท่านที่สี่เรียนเชิญท่านชยพลสุขเอี่ยมครับ ท่านที่ห้าเรียนเชิญท่านบุญเชิดกิติธรางกูลครับ ท่านที่หกเรียนเชิญคุณชลัดพลบุญนาคครับ ท่านที่เจ็ดเรียนเชิญคุณนุชนาถชัยตามนครับ ลำดับที่แปดเรียนเชิญคุณนพนันท์อรัญมิ่งครับ ลำดับที่เก้าเรียนเชิญคุณศิริรัตน์เพชรรัตน์ครับ ลำดับที่สิบเรียนเชิญท่านสวดุสิตเขมศักดิ์ชัยครับ ลำดับที่สิบเอ็ด เรียนเชิญคุณอลิสา รินดุสิตครับ ลำดับที่สิบสองเรียนเชิญคุณชัยยุทธและคุณจัญญาเอื้อบำรุงจิตครับ ลำดับที่สิบสามเรียนเชิญคุณกนิกาพลกลการครับ ลำดับที่สิบสี่เรียนเชิญคุณบัณฑิตแจ่มพงษาครับ ลำดับที่สิบห้าเรียนเชิญคุณสุปราณีภควัตทิพโยมครับ ลำดับที่สิบหกเรียนเชิญคุณอัยรินทร์อริยฉัตรมงคลครับ ลำดับที่สิบเจ็ดเรียนเชิญคุณอภัสราพรระดมกิจครับ ลำดับที่สิบแปดเรียนเชิญคุณสุวรรณา หอระฆังทองพร้อมด้วยคุณสุวรรณสุพัฒนมงคลนะครับ ถวายรุ่นที่สิบแปดครับ ขอเรียนเชิญครับ ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีทวีผลสาธุชนวัดประยูรเพิ่มพูนค่า เป็นเจ้าภาพร่วมใจใฝ่ศรัทธาน้อมบูชาบรรพชน มงคลชัยครับ อนุโมทนาสาธุกับผู้แทนสาธุชน นะครับทั้ง สิบแปด ท่านนะครับที่มาร่วมถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์สูงสมณศักดิ์ทั้ง สิบแปด รูปที่ เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ครับ ขออนุโมทนามูลนิธิสิริวัฒนภักดี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นเจ้าภาพนะครับถวายพัดรองที่ระลึก ย่ามที่ระลึก และถวายการอุปถัมภ์ในการจัดงาน เป็นปีที่เก้าแล้วนะครับ ในงานสมโภชพระอารามหลวงแห่งนี้ นับแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ต่อเนื่องมา หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี อีก สาม ปีนะครับ คงมีงานใหญ่พิเศษ นะครับ สองร้อย ปีวัดประยุรวงศาวาสครับ ลำดับต่อไป พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เมตตาอนุโมทนา สาธุชนทุกท่านนะครับ จะได้กรวดน้ำรับพรครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโส ยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสตุ เต ภวัตวันตรายโย สุขี กายุโกภวะสัพพิติโย วิวัจจัน ตุ สัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวัน โย สุขี ติกายุโกภวะสัพพิ วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสตุ เตภวัตวันตรายโย สุขี กายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ วุฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมา วาทันติอายุวันโน สุขัง พะลังเต อัต ลาธาสุขิตา วิโร อาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตา โห ตสหสัพเพหิยาติปิเต อัต ลาธาสุขิตาวิโร พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโห ตสหสัพเพหิยาติปิเต อัต ลาธาสุขิตาวิโร พุทธศาสเนอโรคาสุขิตา โห ตสหสัพ เพหิยาติปิ
มี มีลูกศิษย์
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิฎกัสยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเต สาชยสิทธิธนังลาภังโสติปัจยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สาธุ บัดนี้พิธีบำเพ็ญกุศล ในงานสมโภชหนึ่งร้อย เก้าสิบเจ็ด ปีวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารเสร็จสิ้นลงด้วยความเรียบร้อยทุกประการแล้วนะครับในนามของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิตขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณท่านทุกรูปและเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับขอกราบลาพระรัตนตรัยนะครับเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านกราบลาพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ในนามของพระเดชพระคุณและเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต เจ้าอาวาสวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารและคณะสงฆ์ทั้งมวลตลอดถึง ศิษยานุศิษย์สาธุชนวัดประยุรวงศาวาสและท่านเจ้าภาพ ขอ กราบนมัสการในความเมตตาเป็นอย่างยิ่ง ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม ประธานในพิธี พร้อมด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทุกรูปเมตตามาในการพิธีทั้งพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ การบำเพ็ญกุศล ซึ่งดำเนินมาโดยลำดับก็ด้วยกตัญญูกตเวทิตาธรรม ที่น้อมบูชา หรือตั้งใจที่จะได้อุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาส บุรพาจารย์ และผู้ทำคุณประโยชน์แก่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ตั้งแต่บรรพกาลจวบจนถึงปัจจุบัน กราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาของพระคุณท่านทุกรูปครับ การจัดงานสมโภช หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ปีวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารยังคง ดำเนินต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้ นะครับคือระหว่างวันที่ สิบเอ็ด คือวันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม มกราคมครับ ทุกๆปีนะครับในห่วงนี้ก็จะมีการจัดงาน ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมานะครับมูลนิธิสิริวัฒนภักดี และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ได้ปวารณาขอเป็น เจ้าภาพ ขอเป็น หน่วยงานหรือผู้ที่อุปถัมภ์การจัดงานนะครับรวมทั้ง organizer ต่างๆในการดำเนินการทั้งปวงนะครับก็ขออนุโมทนา ต่อมูลนิธิสิริวัฒนภักดีและบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนณโอกาสนี้ พร้อมด้วยสาธุชนทุกท่านทุกคณะ อย่างเช่นในวันนี้ซึ่งมีท่านยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานพิธีฝ่ายคฤหัสถ์ นะครับท่าน สวดุสิต เหมศักดิ์ชัยนะครับ แม่ชีทองสุขนามเจ็ดสี คุณสุรพลเสวตเสรณีจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับท่าน ผู้มีเกียรตินะครับทุกคณะที่มาในวันนี้นะครับอธิบดีกรมการศาสนานะ ท่านชัยพลสุขเอี่ยม นะครับท่านรอง ผู้อำนวยการบุญเชิดกิติธรางกูลรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และก็ผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคณะนะครับอนุโมทนาขอบคุณครับ และท่านผู้ประสานงานนะครับคุณ สุวรรณสุพัฒนมงคลจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับ ก็ถือว่าได้ ช่วยประสานงานประสานใจ นะครับในการจัดงานทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีทุกประการ ในฝ่ายวัดประยุรวงศาวาสท่านเจ้าคุณ พระโสพล วชิรวาทีนะท่านเจ้าคุณอาทิตย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับก็ได้ ประสานงานทั้งการนิมนต์ พระสงฆ์ มา ร่วมสวดพระพุทธมนต์เจริญพระพุทธมนต์นะครับ ในพิธีการต่างๆเสมอมา ก็ถือว่าเป็นแบบอย่าง ให้กับ พระอาราม ทั่วราชอาณาจักร นะครับใน มิติต่างๆนะครับซึ่งวัดประยุรวงศาวาสนี่ก็ได้ ยึดถือปฏิบัติหรือแนวทางปฏิบัติที่ มหาเถรสมาคมนะครับได้ให้แนวทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การศึกษาสงเคราะห์การสาธารณสงเคราะห์ ในโอกาสนี้จะได้นมัสการส่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสหน้าครั้งต่อไปนะครับวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารแห่งนี้ คงจะได้รับ